สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมา แนะนำการเตรียมความพร้อมก่อนการใช้งานนะครับของ VANGO M10 นะครับกล้องติดรถยนต์พร้อมกระจกมองหลังนะครับตัวนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับตัว นี้เราจะทำการ ชาร์จแบตนะครับเพื่อกระตุ้นแบตกันนะครับ อย่างน้อย2ชั่วโมงนะครับโดยเราจะใช้สายชาร์จนะครับ ที่มีให้ในกล่องนะครับผม นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้คู่กับตัวหัวชาร์จหม้อแปลงตัวนี้นะครับของสายชาร์จมือถือในบ้านเรา เป็นตัวดีๆหน่อยนะครับก็ ส่งไฟสักประมาณ 1.5 แอมป์ขึ้นไปนะครับผมก็ใช้กันได้เลยก็ประกอบ แล้วก็ไปเสียบชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ เราจะชาร์จทิ้งไว้2ชั่วโมงนะครับเราเสียบชาร์จไปตัวกล้องจะทำการเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะครับให้เรากดปิดเครื่องนะครับ กดปิดเครื่องเพื่อชาร์จ2ชั่วโมงนะครับโดยการกดปุ่ม ที่3นะครับจากฝั่งซ้ายนะครับกดค้างไว้นะครับเพื่อปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาชาร์จไปนะครับ2ชั่วโมง
หลังจากที่เราชาร์จไปแล้ว 2 ชั่วโมงนะครับ เราจะมาทำการเปิดเครื่องกันนะครับ โดยกดปุ่มที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ กดค้างไว้นะครับ
เราจะทำการใส่ memory กันนะครับ memory ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ mem ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นคลาส10ขึ้นไปนะครับ เจ้าของ ที่แนะนำเลยก็จะของแบรนด์กล้องรถของเราโดยตรงเลยก็จะเป็น ของ VANGO นะครับ Memory VANGO เลย ก็จะมีตั้งแต่ขนาด32 กิกไปจนถึง ขนาด128 กิกนะครับ ก็ตัวนี้มันก็จะทำมาเพื่อกล้องติดรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทำการใส่ memory เลยนะครับ ช่องใส่จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ กดให้เขาลงไปนะครับ นี่นะครับ เราจะทำการทดสอบกล้องหลังกันนะครับโดยเอาตัวสายกล้องหลังนะครับไปเสียบด้านบนตรงนี้นะครับตรงตัวกล้องนะครับข้างๆสาย power นะครับตรงรูนี้นะครับ ตัวกล้องหลังตัวนี้ก็จะต่อกับสาย ต่อกล้องหลังนะครับจะยาวอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับนี่ครับต่อกันอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็สามารถประกอบได้ โอเคแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ ตรงมุมขวาตรงนี้นะครับกล้องหลังก็จะติดแล้วนะครับ นี่คือกล้องหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าหลังจากที่เราใส่ memory แล้วมันเกิด record นะครับให้เรากดหยุด record ก่อนนะครับโดยการกดปุ่มโอเคนะครับปุ่มนี้นะครับ นี่ ต่อมานะครับเรามาทำการตั้งค่าพื้นฐานนะครับโดยการกดปุ่ม ตัว M นะครับปุ่มที่2นะครับกดค้างไว้นะครับเพื่อเข้าไปสู่การ ตั้งค่านะครับ นี่นะครับ เราเริ่มมาอันแรกเลยก็สามารถตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ ความละเอียดภาพก็ตั้งไว้ที่ Full HD นะครับ คุณภาพของภาพก็เราก็มาตั้งให้เป็นสัก 3 ล้านพิกเซลก็ได้นะครับ ช่วงเวลาต่อวิดีโอนะครับเป็น 3 นาทีนะครับ สมดุลภาพตั้งไว้อัตโนมัตินะครับ ตัว EV นะครับให้ตั้งไว้ที่ 0 นะครับ บันทึกเมื่อเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ต้องเปิดไว้นะครับ บันทึกเสียงก็เปิดไว้นะครับ บันทึกวิดีโอเมื่อชนเวลาจอดก็ไม่ต้องเปิดไว้นะครับ วันที่ก็กดเปิดไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวล็อกวิดีโอเมื่อถูกชนนะครับ ให้ปิดไว้นะครับ เสียงปุ่มกดตัวนี้ก็อยู่ที่การใช้งานเลยว่าจะเปิดหรือปิดนะครับ ตั้งเวลาแล้วก็กดเข้ามาตั้งเวลาวันที่ให้เป็นปัจจุบันนะครับ ให้พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วก็ตั้งไปเลย ตั้งเวลาเมื่อกี้ก็จะเป็นปิดเครื่องอัตโนมัติตัวนี้ก็ปิดไว้นะครับ ภาษาก็ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ความถี่ก็ 50 เฮิรตซ์นะครับ พักหน้าจอให้เปิดไว้นะครับ สัก 1 นาทีก็ยังก็ดีนะครับ ตั้งตามนี้ได้เลย ต่อมาให้เราทำการ format memory card ด้วยนะครับสำหรับการใส่ memory card ใหม่ครั้งแรกนะครับ ให้เรากด format ด้วยนะครับ กดเลือกแล้วกดตกลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคืนค่าโรงงานนะครับ เท่านี้เองการตั้งค่านะครับ แล้วก็ออกมานะครับ เราก็เตรียมสำหรับการไปติดตั้งได้แล้วนะครับ ในรถเตรียมตัวยางไว้เลย แล้วก็ครอบไปนะครับ เพราะว่าเราก็คล้องไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปครอบกับกระจกมองหลังในรถเราได้เลยนะครับ เท่านี้เองการเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้งานของเจ้าตัว VANGO M10 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเทคนิคดีๆเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์นะครับ กดติดตามช่องของ VANGO Thailand ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ อะไร